เพื่อนๆเคยทำเรื่องเกรียนๆที่โรงเรียนใช่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นแซวเพื่อนกับคนที่เพื่อนชอบ ตื่นเช้ามาโรงเรียนเพื่อลอกการบ้านแอบตั้งฉายาให้ครู หลับน้ำลายไหลตอนสอบเราน้ำลายกันแล้วข้อสองอ่ะแย่ คอนนี้จ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะเขาคนนั้นก็คือ คือ
เดี๋ยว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 นะนั่นมันบทพี่ไม่ใช่เหรอน้องเกียวซ่า
เฮ้ยนี่ช่องพี่เหรอ
ก็ลองดูรอบๆดิ
เอ้านี่มันบ้านพี่ก้านี่ฮะฮู้
ก็ใช่ไงเอาซะพี่นี่งงเลยนะใช่แล้วครับทุกคนวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยแหละแนะนำตัวหน่อย
ต้องแนะนำตัวแน่นอนครับ <laughs> แล้วมุชชูนะเพื่อนๆเขาชื่อแก้วซ่าของกินผู้ร่าเริงที่สุดในจักรวาลตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยโดนกินเลยสักครั้งอ่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมแล้ววันนี้แก้วมาทำอะไรที่นี่เหรอพี่ก้อ
เอ้าน้องเกียวซ่าบอกจะมาให้พี่กินไงจำไม่ได้เหรอ
อ่ะจริงด้วยพี่ก้อเตรียมกระทะกับน้ำมันนะยังอ่ะ
เดี๋ยวนะต้องเตรียมด้วยเหรอเอาไม่รู้นี่เอาเป็นว่าครั้งนี้น้องเกียวซ่าโชคดีไปก่อนแล้วกันหรือว่าจะกินสดๆซะเลยดีไหม
ไม่ดีฮะฮู้แล้วเราทำอะไรกันดีอ่ะ
ฮึมทำอะไรกันดีนะ
โอ้พี่ก้าพี่ก้า พี่สาวพี่สาวพี่ก้าชอบพี่อะคะฮิวพี่ก้า reaction หน่อยสิ อ่าไหนบอกลืมเอากระทะมาไงเจ้าคนโกหก
คะ เมื่อกี้พูดกับหนูเหรอคะ
เปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับ <laughs>
ยาตุยแล้วใช่แล้วอะไรมาบอกกันมานานวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกรียนๆที่เพื่อนๆทุกคนต้องเคยทำที่โรงเรียนแหละนะ หนึ่ง
แกล้งแซวเพื่อนกับคนที่ชอบผมว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยสักครั้งแหละเรื่องแซวเพื่อนกับคนที่มันชอบเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแซวเพื่อนมากแต่พอโดนแซวเองบ้างก็โคตรน่าอายอ่ะแต่ถ้าถามว่าทำไมชอบแซวเพื่อนกับคนที่มันแอบชอบผมขอบอกคำเดียวเลยว่า ความอึดอัดของเพื่อนคือความสุขของเราขอบคุณครับแต่ถ้าคุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่เคยแล้วก็งั้นคุณนั่นแหละที่ถูกเพื่อนแซวบ่อยๆหรือไม่ก็คุณมันโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนน่าเศร้าเนาะ
แต่เราสองคนอยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ
สักที่ไหนล่ะ <laughs> แล้วเกียวซ่าล่ะเคยแซวเพื่อนกับคนที่ชอบไหม
ไม่เคยนะแกเป็นเด็กดี
เดี๋ยวนะเชื่อตายแหละเมื่อกี้เพิ่งหยุดแซวพี่เองนี่
สอง
ขอขนมเพื่อนคำหนึ่ง เรื่องขอขนมเพื่อนกินเนี่ย ถ้าคุณจะบอกว่าคุณไม่เคยทำแล้วก็ งั้นคุณก็คงเป็นคนที่ได้เงินติดโรงเรียนมาเยอะ และคุณก็คงเป็นคนที่ถูกขอบ่อยๆสินะ น่าเศร้าเนาะ สิ่งที่โคตรกวนเกี่ยวกับการขอขนมเพื่อนกินเนี่ย ผมว่าคงหนีไม่พ้นอันนี้ บอกเพื่อนว่าขอกินแค่คำเดียว คำเดียวเองน่า ตอนเพื่อนมันแบ่งให้เราก็กินแค่คำเดียว แต่เป็นคำเดียวที่ อันนี้บอกเลยใครโดนนี่คือแบบเจ็บจี๊ดเลย <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังจะบอกว่าไม่เคยทำเนี่ย งานเพื่อนๆนั่นแหละที่เป็นคนโดน รู้ไหมครั้งต่อไปตอนผมขอขนมเพื่อนมันกินเนี่ย มันทำยังไง มันก็หยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ถุยน้ำลาย ใส่ในซอง แล้วก็เขย่า และมันก็ถามแบบกวนๆว่า อ่ะ กินด้วยไหม ผมก็เลยตอบมัน กินดิ กินดิ ผมก็ทำเป็นหยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ถุยน้ำลาย ใส่ในซอง เขย่า และบอกกับมัน อ่ะ มึงแดกเองเลย ฮะ เป็นไงล่ะคราวนี้ ไม่ต้องกูต้องกินกันสักคนละ
จริงดิพี่ตลกอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ น้องเกียวซ่าเองก็เคยทำใช่ไหมล่ะ
ไม่เคยตุยน้ำลายใส่ซองขนมมาจกกระปุกยี่
หรอ <laughs> คงเป็นแค่ผู้ชายสินะที่ทำ
สาม
ล้อชื่อพ่อแม่เพื่อน ต้องบอกว่าเรื่องการล้อชื่อพ่อแม่เพื่อนเนี่ย คงจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะที่ชอบทำ ทำไมถึงชอบทำน่ะเหรอ การที่เราเรียกเพื่อนด้วยชื่อพ่อแม่เนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรสะใจ พอมาตอนนี้เนี่ยมันอาจจะรู้สึกแบบเฉยๆ แต่เมื่อก่อนนะ ใครที่โดนเรียกด้วยชื่อพ่อแม่เนี่ย จะรู้สึกแบบโคตรเจ็บอะ ยิ่งตอนที่เพื่อนผมนะ รู้ชื่อพ่อแม่ผมและล้อผม แต่ผมกลับไม่รู้ชื่อพ่อแม่เพื่อนเนี่ย อันนี้คือแบบเจ็บสุดๆ คือเราจะล้อมันกลับก็ไม่ได้อะ ความรู้สึกนี่คือเหมือนผมยืนโง่ๆเป็นกระสอบทรายให้มันชกอะ
สี่ แอบเล่นเกมวิชาคอม เอาจริงๆไม่ใช่แค่วิชาคอมหรอกนะฮะ แค่เรียนในห้องที่มีคอมก็แอบเล่นเกมได้แล้วใช่ไหม ตอนนั้นเกียวซ่าก็มีการศึกษาอยู่ชั้นมหา ชั้นมหา ชั้นมหนึ่ง <laughs> ครูที่สอนวิชาคอมเกียวซ่าค่อนข้างเป็นครูที่เหล่ท่อหล่อเท่มากๆเลย ท่านแบบใส่แว่นดำสอนนะทุกคน <laughs> ตอนนั้นเกียวซ่าฟังครูสอนไม่รู้เรื่องเลย พยายามแล้วก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี ครูพูดอะไรฮะ เกียวก็เลยเข้าเว็บไวแปดค้นหาเกม Bomb It ทันทีที่เข้ามาหน้าเกมเสียงก็แบบดังแบบตึ้ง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 ทุกคนก็เลยแบบว่าหันมามองเกียวอ่ะ สีหน้าครูก็แบบ อ้าปากหวอ แล้วภาพก็ตัดเลยค่ะ เพราะตอนนั้นเกียวอายมากเลยอ่ะ อืม
ดีนะเนี่ยที่ไม่โดนครูเขาปาที่ลบกระดานใส่ ผมเองก็เคยนะเรื่องเล่นเกมในวิชาคอมเนี่ย แต่ว่าครูเขาจะจับไม่ได้เพราะว่ามือเราไวมาก เอ่อ ไม่ได้หมายถึงมือไวแบบนั้น คือมือไวแบบเปลี่ยนหน้าจอไวอะ พอครูหันมาดู ผมก็จะเปลี่ยนจอเป็นแกล้งทำงาน พอครูหันกลับไป อ้าวเล่นเกมต่อครับผม อะจึบ อ่า ทำงานอยู่ครับ อืม เล่นเกมต่อ อะจึบ อ่า ทำงานอยู่ครับ อืม อ่าเล่นเกมต่อจะเออไม่ได้แดกกูหรอก จริงๆแล้วเนี่ยก็มีเยอะเลยนะไอ้เรื่องเกรียนๆที่เราเคยทำในโรงเรียนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เยอะมากจริงๆเลยนะคะใครน่ารักมันก็คงไม่หมดเนาะ
ใช่แล้วครับมันเยอะมาก แล้วเพื่อนๆล่ะเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมเล่าให้ฟังในเมนหน่อยนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องเกียวซ่ามากๆเลยนะครับที่มา collab ด้วยอาริกาโตโกไซมัส <laughs> ฝากติดตามน้องเกียวซ่าด้วยนะ น้องเป็นคนน่ารัก เสียงก็น่ารัก นิสัยก็น่ารัก เอ่อ จะมีกวนๆบ้าง แต่ก็น่ารัก ติดตามน้องได้ที่ช่อง YouTube นี้เลย วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละ ไปละ
อ่ะแก้วแก้วบายบายด้วยบายบายทุกคน มาที่ช่องแก้วหน่อยนะจะอิราชัยมาเซ
บายบาย
บุยบุย